อื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้ผมมาสอนวิธี ทำอย่างไรให้ต้นพันธุ์ เก็บได้ถึงยอดนะครับ พูดง่ายๆว่าทำให้ต้นแก่เร็วนะครับ วิธีของผมนะครับ อาจจะไม่เหมือนคนอื่นเขาหรือเหมือนก็ก็แล้วแต่เทคนิคใครนะครับ ของใครของมันที่ปลูกมันนะครับ ที่ศึกษาที่ทดลองมานะครับ อย่างที่ผมทำนี่ก็คือ ตามข้างหน้าที่เห็นในภาพนะครับ นี่คือพันธุ์มันสำปะหลังพันธ์ขุนศึก ผมจะตัด ใบออกนะครับ ให้เหลือแต่ประมาณ สี่ห้าใบบนยอดแค่นั้นนะครับ แล้วก็เหลือก้านไว้ ทีนี้เราจะมาตัด ตอนที่ก้านร่วงนะครับ คือก้านใบนี่จะเหี่ยวนะครับนี่เหี่ยวแล้วร่วง ร่วงเราก็จะตัดสามารถตัดได้ถึงประมาณนี้นะครับ จะทำให้ต้นแก่เร็ว เราสามารถเก็บท่อนพันธุ์ได้ตั้งแต่โคนนะครับ ตั้งแต่เง่าเลยนะครับ ตั้งแต่เง่าเลย ถ้าใครมีน้อยก็ขุดเง่าไปก็อย่าทิ้งเง่าเอาไปถมปลูกต่อนะครับ แล้วก็เนี่ยเราจะได้ท่อนพันธุ์เยอะ เราก็จะตัดทิ้งประมาณนี้ นี่ก็จะแก่ นี่คือทำให้มันแก่เร็วนะครับ ให้ต้นมันแก่เร็ว เพื่อที่จะไปทำพันธุ์ เพื่อที่จะขยายได้เยอะๆ อันนี้คือสำหรับ คนที่ปลูกมัน น้อยๆนะครับ ปลูกปลูกมีพันธุ์มันน้อยหนึ่งงานหรือ สิบยี่สิบต้นอยากได้เร็วก็ใช้วิธีนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ